สวัสดีค่ะ รายการอาหารที่ทำเองได้ง่ายๆในวันนี้ จะขอแนะนำแกงจืดเต้าหู้หมูสับค่ะ ส่วนผสมต่างๆมีดังนี้ค่ะ เต้าหู้ไข่หนึ่งหลอด เกลือป่นเล็กน้อย ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา กระเทียมทุบตามชอบ แครอทตามชอบ ขึ้นช่ายตามชอบ ซีอิ๊วขาวหรือซอสฝาเขียวสองช้อนชา น้ำปลาพอสมควร พริกไทยตามชอบ หมูสับสามร้อยกรัม วิธีทำนะคะ ผสมหมูสับ พริกไทยป่น ซีอิ๊วขาว หรือซอสฝาเขียว น้ำปลา คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วปั้นเป็นก้อน ต้มน้ำเปล่า ใส่ผงปรุงรส และกระเทียมทุบต้มจนเดือด พอน้ำเดือด นำหมูสับที่ปั้นเป็นก้อนไว้ ลงต้มจนเดือด ใส่เกลือป่นลงไปเล็กน้อย ขณะต้มเมื่อมีฟอง คอยช้อนฟองออก แล้วนำแครอทใส่ลงไป ปรุงรสด้วยน้ำปลา ใส่เต้าหู้ไข่ลงไป คนให้เข้ากัน พอเดือดสักครู่ โรยด้วยขึ้นฉ่าย คนๆแล้วปิดไฟ จากนั้นก็ตักใส่ถ้วย รับประทานได้ค่ะ ปริมาณพลังงานและโปรตีนจากเต้าหู้หลอดและหมูสับ เต้าหู้หลอด หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม หรือ หนึ่ง หลอด ให้พลังงาน หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลแคลอรี่ โปรตีน สิบสาม กรัม หมูสับติดมัน หนึ่งร้อย กรัม ให้พลังงาน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลแคลอรี่ โปรตีน สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด กรัมค่ะ ค่าใช้จ่าย เต้าหู้ สิบสาม บาท หมูสับ สี่สิบสอง บาท ขึ้นช่าย ห้า บาท แครอท ห้า บาท รวม หกสิบห้า บาท ไม่รวมค่าแก๊ส น้ำปลา ซีอิ๊ว เกลือ และผงปรุงรสค่ะ เพราะใช้ไปอย่างละเพียงเล็กน้อยค่ะ สวัสดีค่ะ